SawEsanBanthung จ้า สาวอีสานบ้านทุ่ง จะป่นปลาเนาะจ้ะป่นปลาคอปลาเข็งเนาะจ้ะสู่กิน ตอนนี้ก็คือต้มต้มน้ำปลาร้าเนาะจ้ะต้มน้ำปลาร้ากับปลาให้สุก นี่นะจ้ะ เดี๋ยวรอให้ปลาสุกกันนะจ้าเดี๋ยวสาวอีสานสิป่นปลาเข็งปลา คอสู่กินจ้า หลังจากที่ต้มปลาคอเสร็จแล้วเนาะจ้าต้มปลาใส่น้ำปลาร้าเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วสาวอีสานสิป่นสู่กินเนาะจ้า ป่นปลาคอ ของสาวอีสานนี่คือใส่ หอมแดงสดเนาะจ้าตำ ไว้เวลาเขากินเขาก็สิได้กินหอมของหอมแดงเนาะจ้า นี่สูตรของสาวอีสานนะจ้า อยากลองเฮ็ดเบิ่งก็ลองเฮ็ดเบิ่ง ลองชิมลองทำดูมันจะแซ่บอีกรสชาติหนึ่งเลยจ้า เป็นหอมแดงนะจ้ะหอมแดงสดโดยที่เราบ่ต้มบ่จี้จ้ะ แล้วมื้อนี้สาวอีสานสิใส่พริกป่นนะจ้ะสิเอาพริกป่นตำ ตำหอม แหลกแล้วเนาะจ้ะนี่ก็สิใส่พริกป่น บ่ต้องใส่หลายเด้อจ้ะมันสิเผ็ด ปลาเนาะจ้ะปลาที่เราต้มได้สาวอีสานที่ เอาลงตำ สาวอีสานตำเนาะจ้า นี่ก็เป็นอีกรสชาติหนึ่งอีกเมนูหนึ่งค่ะ ที่เราเฮ็ดกินง่ายๆมีพริกป่นหัวหอมปลาต้มแจ่ว มันจะได้รสชาติสีสันสีแดงของพริกป่นด้วยนะจ้ะนี่หอมหอม หัวหอมแดงจ้ะ ตำเนื้อปลาแหลกแล้วเนาะจ้าเราก็สิได้ใส่น้ำปลาร้าที่เราต้มไว้จ้ะ นี่ก็เป็นป่นปลาเด้อจ้าป่นปลาสูตรของสาวอีสาน ใส่ผงนัวนิดนึงนะจ้า นี่แหละจ้าป่นปลา ใส่พริกป่นเนาะจ้าสูตรของสาวอีสานที่ให้กินกันง่ายๆเดี๋ยวสาวอีสานชิมมันก่อนเนาะจ้า อืมแซ่บเลยจ้าเอาโดยที่เขาบ่ใส่น้ำปลาเนาะจ้าเพราะว่าบักปลาร้ามันก็เค็มอยู่แล้ว ป่นปลาแล้วจ้าป่นปลาก็เฮ็ดเสร็จแล้วเรียบร้อยกินป่นปลากับลวกผักจ้า นี่จ้าลวกผัก แซ่บค่ะแซ่บจ้าเข้ากันล้ำๆนี่จ้า ป่นปลาลวกผัก หนึ่งปีกปลารสแล้วจ้ะ ปลาถึกไซ ปลาถึกไซก็มาปิ้งมายังคิดกินแล้วค่ะมกปลา อาหาร นี่จ้ะ ให้กินง่ายๆ มันก็เป็นปลาต้มปลาร้าแล้วจ้ะแซ่บหลาย อืมแซ่บหลายจ้ะ จริงๆเขากับปลาบ่ไม่เบื่อเนาะค่ะเนาะอาหารปลาบ่ไม่เบื่อ
อืมบ่มีบ่มีแม่งั้นไปมีคลิปนี้กันไหน